สวัสดีค่ะหมอขนมนะคะวันนี้นะคะหมอก็อยู่กับน้องจ๋าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะน้องจ๋าเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาในเรื่องของปัญหาคุณภาพผิวกับหมอขนมนะคะก็เดี๋ยวลองถามปัญหาน้องจ๋าก่อนดีกว่าว่าของน้องจ๋ามีปัญหาผิวอะไรบ้างนะคะตอนนี้
ค่ะก็ตอนนี้นะคะคือจ๋าเนี่ยทำงานเกือบทุกวันเลยและทีนี้ก็ต้อง makeup ทุกวันก็ทำให้เกิดปัญหาสิวและหลังจากที่กดสิวเนี่ยก็มีปัญหารอยดำรอยแดงตามมาค่ะ
อืม แปลว่าปัญหาหลักๆของน้องจ๋านะคะก็คือเป็นปัญหาที่พวกเราวัยรุ่นเนาะน่าจะยังต้องเจอกันอยู่ก็คือเป็นในเรื่องของการเกิดรอยดำรอยแดงสิวนะคะหลังจากที่รักษาสิวหรือว่าสิวอาจจะเริ่มเบาลงไปละนะคะสำหรับการรักษารอยดำรอยแดงสิวเนี่ยก็ถ้าเป็นส่วนตัวนะคะหมอก็จะแนะนำน้องจ๋าทำเป็นตัวโปรแกรม Dual Bright นะคะหรือว่าการทำการรักษาด้วยทรีทเมนต์เครื่องเลเซอร์ Dual Yellow นั่นเองค่ะซึ่งตัวพลังงานแสงนะคะของตัว Dual Bright เนี่ยจะช่วยทำให้ทั้งรอยแดงแล้วก็รอยดำสิวเนี่ยค่อยๆจางลงแล้วก็เห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
อืมแล้วคือหลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยต้องพักฟื้นไหมคะ
ข้อดีของตัวโปรแกรม Dual Bright เลยนะคะก็คือหลังจากที่เราทำการรักษาเสร็จเนี่ยคนไข้จะไม่มีรอยดำรอยแดงเกิดขึ้นเหมือนการทำเลเซอร์กลุ่มอื่นๆนะคะรวมถึงนะคะคนไข้สามารถสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าตัวรอยดำเนี่ยค่อยๆจางลงนะคะหรือว่ารอยแดงค่อยๆดีขึ้นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือสามารถเมคอัพแล้วก็ใช้หน้าต่อได้ทันทีเลยค่ะ
อืม
ไม่ต้องพักฟื้นนะคะไม่ต้องเจอกับภาวะเป็นสะเก็ดหรือว่าเป็นขุยเลย
แล้วอย่างเวลาทำเนี่ยจะเจ็บไหมคะ
ก็จริงๆตัว Dual Bright นะคะไม่เจ็บเลยค่ะคนไข้นะคะนอนทำเสมือนคล้ายๆกับทำทรีทเมนต์นะคะมีแค่เจลเย็นๆบนหน้าเรานะคะแล้วก็รู้สึกสบายๆสามารถผ่อนคลายไปได้ด้วยเลยค่ะ
งั้นดีเลยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือมีงานต่อพอดี
ใช่ก็จะเหมาะกับคนไข้นะคะที่ สามารถใช้หน้าต่อได้ทันทีนะคะไม่ต้องมีระยะพักฟื้นเลยค่ะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะว่าการทำ Dual Bright นะคะหรือโปรแกรม Dual Laser ของหมอเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะความรู้สึกตอนที่ทำเนี่ยคือสบายมากเลยนะคะแค่รู้สึกอุ่นๆแล้วก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยนะคะแทบจะหลับเลยค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่จ๋าชอบมากๆเลยนะคะก็คือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะสามารถกลับไปทำงานหรือว่ากลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหารอยดำรอยแดงแบบจ๋านะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่นี่เลยนะคะ Roselyn Wellness Center นะคะ